สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ในเกม Friday Night Funkin' นะฮะอยู่ใน mod vs Ood นะฮะ Final Week นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ mod Ood คำเตือน mod นี้มี เนื้อหาค่อนข้างรุนแรงระดับหนึ่งนะครับ และมีลูกเล่นทำให้เกิดอาการมึนและเป็นหัวได้นะครับ โอเค Please play up score เล่นโน้ตบน <laughs> โอเค น่าจะเหมือนเดิมนะฮะโอเค แต่สิ่งไม่เหมือนเดิมก็คือเพลงที่มันโคตรเยอะโอเคไป มีเนื้อเรื่องนะครับ อีจะสู่สังคมแห่งความจริง ปีบ หมายความว่าไงอะ มาเถอะหน้าเข้ามาเถอะมาสู่สมาคมผู้รู้ความจริงกันเถอะ ความจริง ความจริงไม่มีวันตาย นะ เอเลี่ยนมีจริง เขามีจริงก็มีจริง แต่ตกลงฉันตกลงเลยนะ Boyfriend เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ Boyfriend ตัวจริงปะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยนายตัวจริง ใช่แล้วกูเอง โอเค ทำไมเราไม่ร้องเพลงด้วยกันล่ะ นะ โอเคร้องก็ได้ เนี่ยใช้ไมค์มาเพลงแรกเอ้ยโน้ตสวยกว่า เฮ้ยโน้ตสวยว่ะไอไร้ศรัทธา ข้างหลัง
นี่กูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
โห
โอเคในเมื่อตอนนี้เก้าอี้ทั้งหมดก็เต็มหมดแล้วก็ถึงเวลาของความจริงความจริงความจริง
เฮ้ยโน้ตสวยขึ้นว่ะ เฮ้ยมีเนื้อภาษาอังกฤษอะ ความจริงอะ
ปล่อยผมไปเถอะผมแค่มาส่งของเฉยๆ น่าไม่ต้องเขินอายอีกต่อไปแล้วน้องใหม่เพราะเราทุกคนในนี้ก็ต่างก็เป็นผู้รู้ความจริง
เฮ้ยเพลงใช้ได้เลย หลังๆน่าจะยาก super ultimate จริงๆ ผมว่าอย่างนั้น ผมเชื่อมั่นในว่าด่านท้ายๆน่าจะโคตรยากนะ มา ดู นี่เพลงแรกนะครับ โน้ตจากสุดยอดขนาดนี้
ความจริง ความจริงอะไร ความจริงที่ถูกลืม
ความจริงที่ถูกลืม
ความจริงที่โลกปฏิเสธความจริง
คลิปช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าช่วงนี้เพลียๆหน่อยๆนะครับนะฮะต้องเข้าใจด้วยนะ โหพลาด20ตัวนะเพลงแรกมาโคตรโหดเลย20ตัว ไอ้ที่สองนะเริ่มแล้ว เฮ้ยไม่แย่เลยนะ ขอบคุณมากครับ กี้นายพูดอะไรเมื่อกี้นะ ได้ไม่เชื่อ ไอ้ไร้ศรัทธา ความจริงเนี่ย จากดวงตาผู้หญิง ดวงตาจาก girlfriend เกิดอะไรขึ้น ไปเพลงต่อไปเลย อาจจะสอนพวกแกว่าความจริงมีจริง ข้อสอบของผู้รู้ความจริง เฮ้ยยิดเค เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แล้วทีนี้พวกเขาก็จะได้รับรู้ว่า อย่ามาเรียกกูว่าคนแก่สติเลอะเลือนเวลากูพยายามจะบอกพวกมึงว่าเอเลี่ยนมีจริง ไอ้ไรตาตา
เย็ดเค ยังเจ๋ง มอดคนไทยนะฮะก็สร้างได้จากกลุ่มเดิมโอเค ที่เคยบอกไปเมื่อ น่าจะหลายเดือนแล้ว ไอ้ไร้ศรัทธา ทำไมแกจึงไม่ศรัทธาฉัน เพลงมันทุกเพลงเลยผมเคยฟังอยู่ช่วงหนึ่ง ไปฟังใน YouTube เขาอยู่บอสซ่าทีเฮดนะฮะ เฮ้ยบอสซ่า V2 นี่ไม่ใช่บอสซ่าทีเฮด เจ๋งดีนะเมื่อกี้พูดผิดขอไป บอสซ่า V2 เจ๋งเจ๋งเพลงที่2นะฮะ เพลงที่3มันจะเริ่มแล้ว มันจะเริ่มยากขึ้นนะฮะ นี่โคตรเจ๋งเลย มาแล้วฮะ cutscene คนเริ่มมามุงดูแล้ว เริ่มกลัวแล้ว มันเขาไม่เชื่อสักอย่าง ใช่แล้วนายได้แหละ ไม่มีใครอยากจะเข้ากลุ่มพวกมึงหรอกนะ มั้ง เอเลี่ยนนี่มีจริง นี่เธอ girlfriend ลูกสาวของ daddy เดียวเลสงั้นเหรอ ฉันจำได้ cutscene ดูเองนะฮะ ไม่อยากจะแปลเยอะมากสักเท่าไหร่ มาเพลงนี้
3, 2, 1, go!
เอาวะเริ่มมาแล้ว คนเริ่มมามุงดูนะฮะ คนในสมาชิกสมาคมผู้รู้ ความจริง ที่ได้นะ สมัยก่อนโน้ตมันต้องแบบว่าไอ้นี่โน้ตมันต้องแบบไอ้อะไรวะ สั่นใช่โน้ตสั่น โอ้โห เมื่อก่อนยากกว่านี้นะฮะ สุดยอด โอ้โหสแปม โอ้โห โห ตายนี่ก็ต้องเล่นใหม่อ่ะเอาตรงคือเพลงมันก็นานอยู่นะ ใช้ได้เพลงนี้ โน้ตเปลี่ยนใหม่หมดเลยฮะ สมัยก่อนไปอีกแบบนะสมัยที่เคยดูผมอยู่สมัยเมื่อ2 เดือนที่แล้ว โน้ตเป็นคนละแบบเลยฮะอันนี้คือโน้ตใหม่แบบใหม่ มันเขาเปลี่ยนแบบอ่ะ มันแบบว่าเขาบอกมันน่าจะยากไปอะไรประมาณนั้นป่ะน่าจะใช่นะฮะก็เลยแก้โน้ตใหม่ นะฮะ แต่ละเพลงก็แบบไม่เบานะฮะยากใช้ได้ ก็ไปคลิปนี้ลงช้านะเพราะว่า ไม่ว่างเลยอะเพลียทั้งวัน เพิ่งก็ได้ว่างสักทีนะครับ โอ้โหดูโน้ตข้ามบันไดนะฮะ ไม่รู้ว่ากูจะได้เล่นใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวรอดู เฮ้ย สแปมได้ไงวะ เก่งกว่ากูเนี่ย <laughs> เป็นขั้นเกือบบันไดเลยแล้วถ้าบันไดก็ เพลงก็ยากพอสมควรนะฮะ โอเค จบแล้วนะครับ เพลงที่3ถือว่าโอเคเลยนะไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับสำหรับผมนะ ก็โอเคเลยนะฮะจบไปแล้วนะฮะเอามี cutscene ผู้นำครับผู้นำครับมีตำรวจมา บอกไงนะตำรวจมาเลยงั้นเหรอ อุ้ย cutscene เอาวะ โอ้ย เริ่มเลยฮะเริ่มเลยฮะ เริ่มคลั่งเลยฮะ ยังไงโอ้กลัวเฟนไปนอนแต่ตุยแล้ว ไม่นะเกิดอะไรขึ้น boyfriend ใช่ไหมที่เป็นคนโทรหาตำรวจ เปล่านะไม่ใช่กู ดูเธอดิเธอสลบ จากระเบิดไปแล้ว อะไรอะ ทำไมนายทำแบบนี้ฉันบ้ามาก มึงคนบ้าอะไรตอนนี้อูดกลายเป็นคนบ้าแล้ว ไม่นะ โอ้โหดู โอ้โน้ตสั่นเลยฮะมีรถตำรวจอยู่ข้างหน้า โอเคโอเค รู้แล้วความยากมันเริ่มมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค ให้กดมันป่ามีดใส่ป่าขวัญใส่ ที่เห็นฉากตายนะก็แสดงให้ดูแหละ ทีเราแตกอะ โอ้โหดูดังหลังเลยน่าจะยากมากอะ ต้องกดให้ทันนะ โอเค โน้ตสั่นด้วย โอเคหลบการโจมตีนะฮะ โอเค รอดมาได้ไงวะ <laughs> มีเพลงมันดิ พลาดตัวได้แต่พลาดพวกไอ้ ก็หมายตกใจไม่ได้นะฮะ ชิบหายแล้ว การชิบหายจะเริ่มมาเร็วๆนี้แหละ ถ้าแตกคือต้องเล่นใหม่นะครับ ถ้ากดไม่โดนไอ้ลูกศรก็ไม่ตกใจ ออกเกิดอะไรขึ้น ไม่มีโน้ตให้ดูด้วยฮะ เอาวะเพลงมันชิบหายเลย โอ้รอดได้ไงวะ <laughs> โอ้ชิบหายแล้วสแปมไอสัตว์ โอเคมันดูออกเยอะ โอเครู้สึกกลับมาเหมือนเดิมแล้ว รอดมาได้ไงวะเนี่ย คำเตือนบอกอยู่นะมันทำให้เรามึนได้นะถ้า เราไม่รู้ตัว โอเคฮะ เพลงนี้เจ๋งดีฮะมีระบบโจมตีนะครับ มีฟิวเจอร์โจมตี จบแล้วฮะโอเคโหจบไม่รู้ว่าเรารอดมาได้ไงนะครับ Boyfriend ตายซะตายซะ ก็เลยขึ้นที่เนี่ย โอ้ อูสลบไปแล้วเหรอ หรือว่าใครสลบวะ ไม่รู้นะครับ โอ้เพลงสุดท้ายนะฮะ โอ้ มีฮอนะครับเต็มเลย Boyfriend โกรธนะฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอูดเราเกิดอะไรขึ้นอูดตื่นขึ้นมาฮะ Boyfriend ก็ warp มา อูดเหรอ โอ้นี่คือชีพ มาจากกุญแจ key นะฮะ Boyfriend ลองโทรหา girlfriend นะครับแต่ไม่ตอบนะครับ โคตรแย่เลย เธอต้องเป็นของฉันไม่ Boyfriend โกรธมากขว้างไม้ใส่นะครับ เพลงนี้แหละโอ้ โอ้ยเชี่ยสลับฝั่งด้วยไอ้ห่า บอกเลย สแปมรัวๆไม่ต้องกลัว โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห What the fuck is this นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมมันยากหรืออย่างนี้เอาไม่ตกใจไปหมดทำไมมันยากอะไรขนาดนี้วะเดี๋ยว
3, 2, 1, go!
เอาใหม่ฮะเอาใหม่ โอ้โห คือมันแสดงว่าไอ้เครื่องตัว X นี่คือห้ามไปโดนใช่ไหม โอ้โหดูลูกศรตาลปัดไปด้วย มันทำเป็นแบบแรนดอมนะฮะ อ๋อห้ามโดนนะครับ โอ้อะไรของเราอะโอ้โหไอ้เหี้ย เจริญพร ใครจะไปเล่นได้วะ ฮะใครจะไปเล่นได้ อ่ะรอบสามนะ ถ้าแพ้เดี๋ยวให้บอทเล่นนะครับ อย่างน้อยให้มันแยกออกไงว่าอันนี้คือโน้ตไหนโน้ตไหน ต้องมองอ่ะต้องมองแบบอย่างใกล้ชิดเลยว่าโน้ตเราอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค โอ้โห มันฟุบปั๊บฟุบปั๊บฟุบซ้ายขวาซ้ายขวาไอ้เหี้ยเอ้ยเยอะชิบหายเดี๋ยวลองให้บอทเล่นดูนะครับไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า นะครับผมไม่รู้ว่าจะให้บอทเล่นแล้วบอทมันจะผ่านหรือเปล่านะครับมาเพลงนั้นมันยากจริงๆนะครับ เพลงไหนวะ นี่เพลงนี้อ๋อมีรัฐทุยด้วยมีอีก 3-4 เพลงเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับมาลองเล่นเพลงนี้กันใช้บอทเล่นดูแม่กบแล้วก็ เพลงแม่กบนะฮะ อันนี้ลองให้บอทเล่นดูนะครับ ไม่รู้ว่าบอทจะผ่านหรือเปล่านะฮะ ไอ้บอทแม่งกดมั่วไอ้เหี้ย บอทยังเอาไม่อยู่นะเขาน่าจะเหมือนเห็นเป็นลูกศรไงก็เลยกดมั่วนะครับโอเค นี่เล่นไปแล้วเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วอันนี้เล่นไปแล้วเพลงอีก3เพลงนะครับไปแม่กบครับ BBT นะฮะ
3, 2, 1, go!
จริงแล้วเป็นเพลงที่เราเคยเล่นไปแล้วนะฮะแล้วเรามาเล่นใหม่ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ
DJ Vicky Remix.
ฟังเพลินๆไปได้นะ รอบนี้ เหมือนโน้ตเปลี่ยนใหม่หมดเลยฮะ ที่ผมสังเกตนะ เพลงก็สนุกดีนะครับเพลินๆดี เพลินดีครับเพลงนี้ น่าจะจบแล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะจบแล้วนะครับ เอาโทรเพลงนี้นานมาก คะแนน 40,000 กว่าๆนะครับ ต่อไปนะฮะ และตะทุยกับโอ อูดปเกชั่น ตะทุยนะฮะ เฮ้ย
โอ้รัฐทุยพร้อมสำหรับวันใหม่ที่สดใสหรือยัง เพื่อนกูกลับมาแล้วหมอบอกว่าวิ่งสุดชีวิตเลย
ก็บอยเซเปลี่ยนชุดด้วยว่ะโคตรเท่
วิ่ง เดี๋ยวหมายความว่ายังไงวะ
บอยเฟนก็โกเฟนเปลี่ยนชุดนะฮะ
ทำไมชีวิตกูเป็นแบบนี้เนี่ย
โคตรเท่เลย โน้ตหมุนด้วยฮะ
โอเคพอได้แล้ว ไอ้ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
มี Stand ด้วยวะ ปล่อย Stand มา
ถึงเวลาตายแล้วไอ้ตัวก้อนขน
เพลงนี้สนุกดีนะครับ ลาตาทุยนะฮะ โน้ตเริ่มขยับเริ่มสั่นแล้วนะฮะลูกศรเริ่มสั่นแล้วนะฮะ โอ้
โอ้ใช่ที่รักคุณก็เตือนมาว่าเมื่อไรที่คุณเป็นแฮมสเตอรอยแฮมสเตอร์ที่ถูกเลือกจะขยายกล้ามเนื้อแล้วกลายเป็นผู้พิทักษ์ราชินี ถึงเวลาสูญพันธุ์แล้วไอ้พวกแฮมทาโร่ทุเรศ
โอ้โหเยอะมาก โน้ตเขียวด้วยโอ้โห เยอะจริงๆฮะ โอเค แต่เพลงสุดท้ายนะฮะ Uffocation น่าจะยากมากๆเลย
3, 2, 1,
นี่ฮะ ไม่มีโน้ตแดงฮะสบายๆ ชอบอูดแบบเวอร์ชันนี้มากอะโคตรเท่วัด ทำไมพลาดกับเต็มเลย โอเคเจ๋งว่ะ โอเค โอ้ทำไมมันกดไม่โดนวะ มันโน้นยังบั๊กอยู่นะครับ โดยรวมโอเคเลยอะเพลงเจ๋งดีนะครับเนื้อเรื่องก็โอเคนะครับ หรือว่าคอมผมแหลกตัวเกมแหลกอันนี้ผมไม่รู้นะ อาจจะเป็นที่ตัวเกมก็ได้นะครับ หรือจะเป็นที่คอมผมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้มีกระตุก อูดโปเกชั่นนะ เพลงนี้ เจ๋งดี เฮ้ย มีซูมเอาภาพด้วยว่ะโคตรเจ๋ง โน้มันไม่ได้เร็วเหมือน Expectation นะครับผมสังเกตอยู่ มันแบบมาเยอะๆเลยมาทีโคตรเยอะ โอเคนะฮะจบไปแล้วนะครับอูดนะครับลอง Expectation ก็ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ